เล่ห์ร้ายนายหัวเถื่อน ตอนจบ รักหนึ่งไม่มีสอง ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวงชมพูด้วยนะคะ และตอนนี้ทางช่องพวงชมพูและช่องม่านทับทิมมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ แฟนๆ ท่านใดอยากสนับสนุนพวง ก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มขอบคุณใต้คลิป แล้วเลือกจำนวนเงินที่จะสนับสนุนช่องได้เลยจ้านอกจากวันดีที่ขอตัวกลับไปก่อนเพราะสู้หน้าคนอื่นๆไม่ไหวก็ยังมีท่านชยุทธกับภรรยาที่ยังคงปักหลักอยู่ที่ไร่ของบุตรชายไม่ยอมกลับไปง่ายๆจนกว่าจะได้เจอคนที่พวกท่านอยากเจอ
กับข้าวนี่อร่อยดีนะ แม่ครัวฝีมือดีขึ้นเยอะเลย ฉันชอบ
เป็นท่านชยุทธที่เอ่ยขึ้นหลังจากได้ตักแกงส้มของโปรดเข้าปากซึ่งมันเป็นรสชาติที่อร่อยจนอดไม่ได้ต้องเอ่ยปากชมเป็นอันรู้กันดีว่านอกจากรสมือของแม่บ้านกับภรรยาแล้วนั้นชายชราก็ไม่เคยถูกปากการทำกับข้าวของใครมาก่อนแต่หนนี้รสชาติของมันกลับถูกปากมากเสียจนต้องเอ่ยปากชมด้วยตัวเอง เออ กับข้าวพวกนี้คุณพรเธอเป็นคนทำทั้งหมดค่ะ แน่นอนว่าคำตอบที่ได้รับกลับมานั้นส่งผลให้ชายชราถึงกลับทำหน้าไม่ถูกไหนจะเรื่องที่เพิ่งได้รู้ว่าแม่หนูนั่นกลับมาแล้วแต่ไม่ยักพาตัวเองมาแนะนำตัวให้ใครได้รู้จักนั่นอีกช่างเสียมารยาทจริงคนแบบนั้นน่ะหรือที่จะให้เขายอมรับไม่มีวันซะหรอก แม่หนูคนนั้นกลับมาจากโรงเรียนแล้วเหรอทำไมพวกฉันถึงไม่เห็นตอนเข้ามาล่ะ หนนี้เป็นภรรยาของท่านที่เอ่ยถามขึ้นมาบ้างด้วยความสงสัยเพราะเท่าที่จำได้ตลอดช่วงบ่ายจนกระทั่งถึงตอนนี้นั้นนางกับสามีปักหลักอยู่ที่ห้องรับแขกตลอดเวลาไม่ได้ไปไหนหากหนูคนนั้นกลับมาจากโรงเรียนก็น่าจะได้เห็นหน้ากันบ้างแต่นี่ทำตัวราวกับเงาอยู่ๆก็หายตัวเข้ามาบ้านได้ซะงั้นหรือคงเพราะกลัวนางกับสามีก็เลยไม่กล้าพาตัวเองออกมาพบ คุณพรเธอเข้ามาทางหลังบ้านค่ะอีกอย่างคุณปรัชเธอสั่งไว้ค่ะว่าไม่ให้ใครไปรบกวนคุณพรที่กำลังอ่านหนังสือเตรียมสอบ ถึงอย่างนั้นก็เถอะแค่สละเวลามาไหว้พ่อแม่สามีแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนางก็ไม่เห็นว่ามันจะเสียเวลาอะไรตรงไหนเลยคิดเช่นนั้นคุณปานทิพย์จึงรับอาสาขึ้นมาตามว่าที่ลูกสะใภ้ด้วยตัวของท่านเองซึ่งเคาะประตูห้องได้เพียงไม่นานก็พบกับเจ้าของใบหน้าอ่อนหวานที่ค่อยๆโผล่พ้นประตูออกมาสสวัสดีค่ะคุณหญิง ก็พูดได้นี่นาแถมเสียงยังเพราะน่าฟังมากด้วยแล้วไหนใครว่าเป็นใบ้ช่างสรรหาคำมาพูดกันเสียจริงสำหรับนางแล้วจะเป็นใครที่ไหนก็ย่อมได้ทั้งนั้นขอแค่ทำให้ลูกชายนางมีความสุขเท่านั้นมันก็มากเกินพอแล้วจริงๆในส่วนของสามีนั้นก็คงต้องให้เวลาเขาทำใจสักหน่อยอาจเพราะตาปรัดเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านพ่อของแกก็เลยหวังเอาไว้มากที่จะได้เห็นลูกชายมีชีวิตคู่กับคนที่เหมาะสมซึ่งเรื่องนี้มันก็ไม่ผิดหรอกมีใครบ้างจะไม่อยากเห็นลูกชายของตัวเองได้สิ่งที่ดีและคู่ควร ฉันขึ้นมารบกวนหนูหรือเปล่า พอจะมีเวลาลงไปคุยกับพวกฉันหน่อยไหมจ๊ะ พรพิรุณไม่กล้าแม้แต่จะปฏิเสธสุดท้ายเธอก็ทำได้เพียงเดินตามแรงจูงของคนตรงหน้าลงมาที่ชั้นล่างของบ้านซึ่งตอนนี้มีใครอีกคนนั่งรอการมาเยือนของเธออยู่
มาถึงแล้วก็นั่งสิ จะยืนค้ำหัวพวกฉันอีกนานไหม
คนถูกตวาดอย่างไม่ไว้หน้าสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะยอมเดินตามมาทิ้งตัวนั่งที่ว่างที่ท่านทั้งสองเว้นเอาไว้ให้ความอึดอัดที่มีมาตลอดนั้นเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวจนไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้น
อายุเท่าไร
คนนี้คนถูกถามเลือกที่จะเงียบเป็นเหตุให้ท่านชยุทธเริ่มเชื่ออย่างสนิทใจแล้วว่าลูกชายเลือกผู้หญิงใบ้มาทำเมียเข้าจริงๆซึ่งนี่มันก็เป็นอีกเรื่องที่ท่านยอมรับไม่ได้อย่างไรก็ทำใจไม่ได้จริงๆ
ไหนว่าพูดได้ฉันถามไม่ได้ยินหรือไง
คุณพี่ก็ถามแกดีๆสิคะเล่นตวาดใส่แบบนี้ใครจะกล้าตอบ แม้ภรรยาจะเอ่ยมาเช่นนั้นหากแต่ท่านกลับไม่คิดว่าคนตรงหน้าสมควรที่จะได้รับการปฏิบัติที่ดีจากตนเองเท่าไหร่หนึ่งเลยเพราะหล่อนไม่คู่ควรกับลูกชายของเขาและสองคือเขาไม่ชอบคนที่ควบคุมไม่ได้ทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลเพียงพอแล้วที่จะไม่ต้อนรับไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตาม
ฉันจะไม่ออบค้อมเลยก็แล้วกันนะ เธอต้องการเท่าไรสำหรับการพาตัวเองออกไปจากชีวิตลูกชายฉัน
นี่ต่างหากคือสิ่งที่ท่านต้องการตกลงด้วยแล้วก็เชื่ออย่างไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนตรงหน้าจะคุยด้วยไม่ยากโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องเงินเดิมทีก็ใช่ว่าท่านจะชอบทำเรื่องแบบนี้แต่เพราะไม่มีทางเลือกเลยอยากที่จะจบปัญหาตรงหน้าให้เร็วที่สุดทางลัดที่คิดว่าดีและตรงใจคนตรงหน้าที่สุดถึงถูกหยิบยกนำมาใช้ คุณพี่
คุณเงียบไปเถอะคุณหญิง ไม่ว่ายังไงผมก็ยอมรับเรื่องบ้าๆนี้ไม่ได้ เธอเรียกมาได้เลยเท่าไรฉันก็พร้อมจ่าย
สำหรับท่านแล้วจะมีอะไรสำคัญไปกว่าการเลือกคู่ครองที่เหมาะสมให้กับลูกชายเพียงคนเดียวของตัวเองอีกแล้วไม่มีและในเมื่ออีกฝ่ายไม่ยอมเลือกท่านก็จะเลือกให้เองและเรื่องนี้จะเป็นเพียงเรื่องเดียวที่ท่านจะไม่ยอมแพ้ต่อให้ใครจะไม่เห็นด้วยก็ช่าง ท่านจ่ายไม่ไหวแล้วค่ะ หนนี้เป็นพรพิรุณที่เอ่ยตอบกลับไปเบาๆยอมรับว่ายังรู้สึกประหม่าไม่น้อยที่ต้องโต้ตอบกับใครสักคนเหมือนอย่างที่กำลังทำอยู่นั่นเป็นเพราะภาพเหตุการณ์ที่ต้องสูญเสียทั้งพ่อและแม่ไปพร้อมกันนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในหัวมันทำให้เธอกลัวที่จะเปล่งเสียงออกมาแต่หากเธอไม่พูดก็เกรงว่าจะยิ่งทำให้คนตรงหน้าหงุดหงิดซึ่งเธอไม่อยากให้ท่านคิดกับเธอในแง่ร้ายไม่อยากเลยจริงๆ
เอ๊ะ ก็เรียกมาก่อนสิ
คนถูกตวาดชั่งใจอยู่นานนับนาทีก่อนจะเอ่ยตอบไปตามที่ใจรู้สึก สำหรับหนู คุณปรัดมีค่ามากกว่าทุกสิ่งค่ะ เพราะอย่างนั้น ต่อให้ท่านจะยกทุกอย่างที่มีให้หนูมันก็คงไม่พอ กลับกันเธอเองก็ยอมแลกทุกอย่างเช่นกันขอแค่ได้อยู่กับเขาอีกแค่หนึ่งวันก็ยังดีสิ่งเหล่านี้มันอาจจะดูเป็นเรื่องเพ้อฝันไปบ้างแต่สำหรับเธอแล้วปรัดคือหนึ่งในไม่กี่คนที่เธอจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่กับเขาจะด้วยสถานะแบบไหนก็ได้ทั้งนั้นเธอยอมต่อให้วันหนึ่งข้างหน้าเขาจะไม่ต้องการเธอแล้วเธอก็อยากขออยู่ข้างๆขอแค่ให้เห็นเขาไกลๆเท่านั้นเธอก็มีความสุขมากแล้วจริงๆ
ฉลาดนี่ คิดจะจับลูกชายฉันไปยอมปล่อยงั้นสิ ช่างไม่เจียมตัวเอาเสียเลย มองดูตัวเองเสียบ้างว่ามีอะไรคู่ควรกับลูกชายฉัน
เรื่องนั้นเธอไม่เถียงถึงได้พยายามอยู่แต่ในที่ของตัวเองอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวมาโดยตลอดเขาให้อยู่ตรงไหนก็อยู่ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะไปวุ่นวายหรือทำเรื่องให้เขาปวดหัวมีแต่คนอื่นๆเสียมากกว่าที่ชอบทำให้เธอตกต่ำด้วยคำพูด ถึงหนูจะเกิดมาจนไม่มีพ่อไม่มีแม่เหมือนกับคนอื่นๆแต่สิ่งหนึ่งที่หนูมั่นใจว่าตัวเองมีมากพอคือความรักที่หนูมีให้คุณปรัดค่ะ แค่นั้น มันยังไม่พออีกเหรอคะ มันไม่ใช่ความผิดของเธอสักหน่อยที่เกิดมาลำบากไม่มีพ่อมีแม่เหมือนกับคนอื่นๆแต่สิ่งหนึ่งที่เธอมั่นใจว่าตัวเองมีและมีมากพอนั้นคือความรักที่เธอมีต่อปรัชเธอเชื่อหมดหัวใจว่าหากวัดกันที่ความรักเธอเองก็เป็นหนึ่งในคนที่รักเขามากไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนแต่ก็อย่างว่าแหละเขาเป็นใครเธอเป็นใครแค่เพราะความแตกต่างเท่านั้นใช่ไหมมันเลยทำให้เธอต้องกลายเป็นคนที่ไม่คู่ควรกับเขา
ไม่พอ
เป็นเสียงตวาดนี้เองที่มันทำให้เธอเผลอขยับตัวหนีก่อนที่อาการหน้ามืดที่หมู่นี้มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆจะเข้าจู่โจมเสียงสุดท้ายที่ได้ยินก็เป็นเสียงของคนที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด หนูพร ปรัดเกือบจะเป็นคนสุดท้ายที่ทราบข่าวเรื่องที่พรพิรุณหมดสติจนแม่ของเขาต้องให้คนในบ้านช่วยกันหามส่งโรงพยาบาลแต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องเดียวที่มันทำให้เขาต้องหัวเสีย
ท้องเหรอครับ
กลับกลายเป็นเรื่องนี้เสียมากกว่าที่มันทำให้เขาเอาแต่นึกโทษตัวเองที่ไม่ดูแลเธอให้ดีไหนจะเรื่องที่ปล่อยให้คนในครอบครัวเข้ามาสร้างเรื่องวุ่นวายให้เธอนั่นอีกไม่รู้เลยว่าตอนนี้ระหว่างสองสิ่งนี้เขากำลังหงุดหงิดกับอะไรมากกว่ากัน
ใช่สองเดือนกว่าแล้ว ช่วงนี้ก็พยายามอย่าให้แม่หนูได้เครียดมากจนเกินไป อาหารการกินก็ควรเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด เพราะแกน้ำหนักน้อยเกินไปหน่อย
เป็นคุณอาหมอที่ตอบก่อนจะขยับเข้ามายินดีกับหลานชายยกใหญ่สำหรับลูกคนแรกที่อีกฝ่ายอยากมีมาโดยตลอด
พ่อจะกลับบ้านเมื่อไหร่
กระทั่งเมื่ออีกฝ่ายขอตัวออกไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อเขาถึงได้มีเวลาหันกลับมาจัดการกับตัวการใหญ่ที่เอาแต่นั่งเงียบไม่พูดไม่จาเลยสักคำทั้งๆที่ตัวเองเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาแท้ๆแต่ยังมานั่งลอยหน้าลอยตาอยู่ได้โชคดีแค่ไหนแล้วที่ลูกเมียของเขาปลอดภัยไม่อย่างนั้นเรื่องมันจะไม่จบง่ายๆแน่
อยากกลับเมื่อไหร่เดี๋ยวพวกฉันก็คลากันกลับเองน่ะละเรื่องอะไรก็ต้องมาไล่ฉันแบบนี้ด้วย
ยิ่งได้รู้ว่าตัวเองกำลังจะมีหลานคนแรกแบบนี้ก็อย่าฝันเลยว่าท่านจะยอมกลับไปง่ายๆไม่มีทางซะหรอกอย่างน้อยก็ต้องอยู่ให้แน่ใจว่าหลานกับอีกคนปลอดภัยดีแล้วนั่นแหละท่านถึงจะยอมกลับไปที่เห็นนั่งเงียบก็ใช่ว่าจะไม่รู้สึกรู้สาอะไรเสียเมื่อไหร่ก็ใครมันจะไปรู้ว่าแม่หนูนั่นท้องถ้ารู้ท่านก็คงใช้คำพูดที่มันเบากว่านี้ไปแล้ว
พ่อยิ่งอยู่ที่นี่นานมากเท่าไหร่เมียผมก็ยิ่งกินข้าวได้น้อยลงมากขึ้นไปเท่านั้นอย่าคิดว่าผมไม่รู้ว่าลับหลังผมพ่อทำอะไรเอาไว้บ้าง
ที่ปล่อยผ่านไม่ได้แปลว่าเขาโอเคกับสิ่งที่ท่านทำกับแม่ของลูกเพียงแต่เขาพยายามทำความเข้าใจและให้โอกาสท่านได้ทำความรู้จักกับพรพิรุณของเขาเผื่อว่าความน่ารักว่าง่ายของเธอมันจะช่วยเปลี่ยนใจดำๆของท่านไปได้บ้างแต่มาตอนนี้เขารู้ซึ้งแล้วว่าตัวเองน่าจะคาดหวังมากเกินไปไม่ว่าจะเมื่อไหร่วันไหนพ่อก็ยังเป็นพ่อไม่เคยเปลี่ยนพ่อที่มักจะมองหน้าตาทางสังคมมาก่อนทุกสิ่งเสมอไม่อย่างนั้นท่านคงไม่รับผิดชอบผู้หญิงคนนั้นด้วยการเลี้ยงดูหล่อนกับลูกเป็นอย่างดีมาจนถึงวันนี้เพียงเพราะไม่อยากให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างตัวเองกับอีกฝ่ายหลุดไปถึงมือนักข่าวด้วยกลัวว่าภาพพจน์ของตนเองจะต้องมัวหมองไม่สนด้วยว่าสิ่งที่ท่านเลือกมันจะทำให้แม่ของเขาใจสลายแค่ไหน
แล้วทำไม น้ำหน้าอย่างแกจะทำอะไรฉันได้
เรื่องนั้นก็ใช่ว่าเขาจะไม่รู้ว่านอกจากแม่แล้วพ่อไม่เคยกลัวใครคนไหนแม้ปากจะชอบตวาดท่านแต่พอถึงคราวที่แม่เขาเอาจริงขึ้นมาเมื่อไหร่ท่านชยุทธก็แทบไม่ต่างอะไรกับแมวเชื่องๆคนหนึ่งที่พร้อมจะจงรักและทำทุกอย่างเพื่อให้เจ้าของวางใจคงมีแต่แม่เขาเท่านั้นที่ปราบพ่อได้
ผมคงทำอะไรพ่อไม่ได้แต่กับพรมันก็คงไม่แน่ ถ้าว่ากันตามสิทธิ์แม่ย่อมมีสิทธิ์มากกว่าพ่อเป็นไหนๆ ถ้าวันหนึ่งเธอจะไม่อยากให้พ่อได้เข้าใกล้หลานก็ให้รู้เอาไว้เลยว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นเพราะพ่อใจดำกับเธอก่อน
และเขาจะไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยด้วยหากวันนั้นที่ว่ามาถึงพ่อของเขาควรได้รับบทเรียนหนนี้กลับกลายเป็นชยุทธที่ถึงกลับพูดไม่ออกแน่นอนว่าแค่นึกภาพตนเองจะไม่ได้อุ้มหลานอย่างที่เคยวาดฝันเอาไว้มาโดยตลอดใจคนเป็นปู่ก็แทบสลายยอมรับว่าท่านเองก็เฝ้ารอเวลานี้มาตลอดจะต่างจากที่หวังเอาไว้ก็คงเห็นจะมีแต่ไม่ได้ลูกสะใภ้ที่คู่ควรอย่างที่มันควรจะเป็นก็เท่านั้น สองสามีภรรยายังคงปักหลักอยู่ที่ไร่ของลูกชายไม่ยอมกลับกรุงเทพแม้ผู้เป็นเจ้าของไร่จะทั้งบังคับทั้งขอร้องยังไงก็ไม่เป็นผลสุดท้ายก็เลยพบกันครึ่งทางนั่นคือต่างคนต่างอยู่ห้ามใครก็ตามทำหรือว่าพูดอะไรก็ตามแต่ที่มันจะส่งผลตรงต่อพรพิรุณซึ่งหากฝ่าฝืนจะต้องกลับไปทันทีอย่างไม่มีข้อแม้
กินมันเข้าไปเยอะๆกินน้อยขนาดนั้นหลานฉันคลอดออกมาขาดสารอาหารกันพอดี
ชายชราไม่ว่าเปล่าแต่เลือกที่จะตักกับข้าวที่อยู่ใกล้มือที่สุดให้แม่ของหลานจนพูนจานซึ่งภาพนั้นทำให้เกิดรอยยิ้มขึ้นจากทุกๆคนทันทีที่ได้เห็นเป็นท่านมาตลอดที่คอยแต่วุ่นวายกับลูกสะใภ้เรื่องอาหารการกินเพราะอีกฝ่ายแพ้ท้องหนักและมักจะเลี่ยงเสมอเวลาที่ต้องทานของบำรุงที่ภรรยาท่านสรรหามาให้ในแต่ละวัน หนูกินไม่ไหวแล้วค่ะ ถึงจะรู้ว่าต้องเพิ่มน้ำหนักเพื่อลูกแต่อาการผะอืดผะอมก็เล่นงานหนักจนเธอกินอะไรไม่ลงเดือดร้อนอีกคนที่ต้องรีบพูดด้วยกลัวว่าหลานน้อยในท้องของอีกฝ่ายจะออกมาไม่แข็งแรง
ไม่ไหวก็ต้องฝืนกินเอาหน่อยเกิดหลานฉันออกมาตัวเท่าขวดน้ำปลาจะว่ายังไง
แม้น้ำเสียงดุแต่ใครต่อใครต่างรู้ว่าท่านยังคงรู้สึกผิดมาจนถึงวันนี้ที่เป็นต้นเหตุทำให้คนตรงหน้าหมดสติเพราะรู้อย่างนั้นถึงได้พยายามดูแลให้ดีอยู่นี่ไงอย่างน้อยก็เพื่อเจ้าตัวน้อยในท้องนั่นจะได้ออกมาแข็งแรง ข่าวการตั้งท้องของผู้หญิงที่ไม่ต่างอะไรกับเสี้ยนหนามในหัวใจส่งผลให้วันดีพาตัวเองกลับมาที่ไร่แห่งนี้อีกครั้งแม้จะรู้ดีว่าท่าทีของทุกคนที่แสดงออกต่อเธอนั้นไม่เหมือนเดิมก็ช่าง
เธอคงคิดจริงๆสินะว่าปล่อยให้ตัวเองตั้งท้องแล้วจะได้ทุกอย่างสมใจ
เป็นคนตรงหน้านี้ต่างหากที่เธอต้องการจัดการให้สิ้นซากแล้วก็เป็นโชคดีของเธอจริงๆที่วันนี้ทุกคนไม่อยู่บ้านเหลือก็แต่พรพิรุณกับป้าละไมสองคนเท่านั้นคนถูกตวาดทันทีที่พบหน้าตัดปัญหาด้วยการหมุนตัวเดินหนีแต่ไม่ทันจะได้ก้าวไปไหนไกลต้นแขนกลับถูกอีกฝ่ายกระชากให้ต้องหันกลับไปเผชิญหน้ากันอีกครั้งเข้าซะก่อน คุณวันใจเย็นๆก่อนนะคะป้าว่า
ป้าน่ะเงียบไปเลยเสียแรงที่ฉันอุตส่าห์ส่งเสียหลานสาวของป้าจนเรียนจบแทนที่จะช่วยฉันกำจัดมันแต่นี่อะไรไม่ดีเรื่อง
ความจริงที่เพิ่งได้รู้ส่งผลให้ว่าที่คุณแม่ต้องหันกลับไปมองหญิงชราอีกครั้งอย่างตกใจหากคำพูดของผู้หญิงเสียสติคนนี้เป็นจริงก็แสดงว่าป้าละไมน่าจะอยู่เบื้องหลังของเรื่องทั้งหมดซึ่งนั่นก็น่าจะรวมไปถึงผู้หญิงคนก่อนๆของคุณปรัชที่มักจะทนอยู่ในบ้านหลังนี้ได้เพียงไม่นานบางคนนั้นถึงขั้นขาดการติดต่อไปเฉยๆไม่บอกกล่าวเขาเลยก็มี คุณวันใจเย็นๆนะคะอย่าทำแบบนี้เลยค่ะถ้านายรู้
ก็รู้ไปสิ ถึงตอนนั้นพี่ปรัชจะทำอะไรได้
สีหน้าและน้ำเสียงของวันดีในตอนนี้นั้นดูน่ากลัวเสียจนใครได้มาเห็นคงตกใจโดยเฉพาะพรพิรุณที่ตอนนี้ไม่ได้ตัวคนเดียวแต่เธอมีลูกลูกที่เธอต้องปกป้องด้วยทั้งหมดที่มีถึงจะไม่รู้ว่าควรต้องเริ่มจากตรงไหนแต่ไม่ว่ายังไงเธอก็จะไม่ยอมให้คนตรงหน้าได้แตะต้องแก้วตาดวงใจของเธอแน่
ถ้าไม่มีแกกับลูกพี่ปรัชเขาก็ต้องหันมามองฉัน ถ้าอย่างนั้นก็หายไปเงียบๆพร้อมกันเลยก็แล้วกัน
บางสิ่งที่ถูกดึงออกมานั้นส่งผลให้เกิดแรงยื้อยุดกันขึ้นแน่นอนว่าพรพิรุณไม่ยอมอยู่เฉยอีกแล้วซึ่งมันเป็นจังหวะเดียวกับที่นางละไมตัดสินใจขยับเข้ามาช่วยเหลือเธอที่ถูกจับ อย่าค่ะคุณวันอย่าทำแบบนี้นะคะว้าย กลับกลายเป็นหญิงชราเสียเองที่โดนลูกหลงเข้าให้ซึ่งภาพนั้นส่งผลทำให้พรพิรุณกรีดร้องขึ้นอย่างสุดเสียงในขณะที่วันดีเองก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นจนทำตัวไม่ถูกเช่นกัน
พร
เป็นปรัชที่วิ่งเข้ามาตามเสียงร้องที่จำได้ทันทีว่ามันเป็นเสียงของภรรยาและภาพที่เห็นก็ทำให้เขารีบวิ่งเข้ามาผลักวันดีจนล้มก่อนจะตรงดิ่งเข้ามาช้อนอุ้มอีกคนที่หมดสติเอาไว้
พร ตื่นสิพร
ยิ่งเธอแน่นิ่งไปนานเท่าไหร่หัวใจของเขาก็พานจะหยุดเต้นขึ้นมาเสียดื้อๆนาทีนี้ไม่ว่าต้องแลกกับอะไรเขาก็ยอมทั้งนั้นขอแค่คนในอ้อมกอดนี้ปลอดภัยเท่านั้นก็พอ โชคดีที่พรพิรุณแค่หมดสติไปเท่านั้นในขณะที่นางละไมเองนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ไม่ถึงกับชีวิตอย่างที่ใครต่อใครนึกกลัวแน่นอนว่าญาติของหญิงชราตั้งใจจะเอาเรื่องคนก่อเหตุให้ถึงที่สุดและคงทำเช่นนั้นไปแล้วหากท่านชยุทธไม่เอ่ยปากขอเอาไว้เสียก่อนด้วยไม่อยากให้ลูกเลี้ยงของตนมีคดีติดตัวนี่เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่ชายชราทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังเลือกที่จะทำมันอยู่ดีอย่างน้อยๆก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะมอบสิ่งดีๆให้กับลูกเลี้ยงของตนเอง
พ่อจะให้เขาย้ายไปคุมสาขาที่อังกฤษ และห้ามกลับมาเหยียบที่นี่อีกจนกว่าจะสำนึกได้ แบบนี้แกโอเคไหม
แม้จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับคำตัดสินใจของท่านแต่อีกใจปรัชก็เข้าใจดีว่าพ่อของเขาเองก็คงลำบากใจไม่น้อยกับเรื่องนี้นั่นเป็นเพราะหลังจากที่แม่อีกฝ่ายจากไปพ่อก็เป็นคนเลี้ยงดูวันดีมาเองกับมือของท่านไม่แปลกเลยที่ท่านจะทั้งรักและเสียความรู้สึกมากกว่าใครๆกับสิ่งที่อีกฝ่ายทำในส่วนของเขานั้นมันเกินคำว่าโกรธไปมากแล้วเขาแทบทนหายใจร่วมกับอีกฝ่ายไม่ลงหากต้องเผชิญหน้ากันอีก
ถ้าเขารับปากว่าจากนี้จะไม่กลับเข้ามายุ่งวุ่นวายกับครอบครัวของผมอีก ผมก็จะยอมให้อภัยเขาสักครั้ง
นี่คงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆที่เขาจะยอมให้อภัยผู้หญิงร้ายกาจคนนั้นเพราะว่าหากยังมีครั้งหน้าเขาคงได้จัดการเธอด้วยมือตัวเอง ชายหนุ่มมีโอกาสอยู่กับภรรยาตามลำพังหลังจากนั้นไม่นานแน่นอนว่าสิ่งที่เขาห่วงมากกว่าอะไรคือความรู้สึกเธอเพราะไม่รู้จริงๆว่าป่านนี้จะเสียขวัญไปสักแค่ไหนกันแล้ว
โกรธไหมที่พี่ไม่ลากตัวคนทำผิดไปรับโทษอย่างที่เขาสมควรจะได้รับ
ความจริงเรื่องนี้เขาควรถามความเห็นเธอก่อนไม่ใช่ด่วนตัดสินใจไปเลยแบบนั้นแน่นอนว่าสิ่งที่วันดีทำมันผิดและส่วนหนึ่งของความผิดนั้นต้นเหตุมันก็มาจากเขาที่ไม่เด็ดขาดกับอีกฝ่ายทั้งๆที่ก็พอมีโอกาสจะทำอยู่หลายครั้งแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำที่ผ่านมาเขาเอาแต่คิดในแง่ดีว่าหากเขาไม่เล่นด้วยเสียอย่างไม่นานอีกฝ่ายก็คงล้มเลิกความคิดบ้าๆพวกนั้นไปเองเพราะใครเลยจะไปคิดว่าการที่เขานิ่งเฉยไม่เด็ดขาดนั้นมันจะทำให้เธอคิดเอาเองว่าตัวเองยังพอมีโอกาสทั้งๆที่ความจริงแล้วสำหรับเขาเธอเป็นได้แค่น้องและจะไม่มีวันเป็นอะไรที่มากกว่านั้นแน่นอน
ไม่หรอกค่ะ พรเข้าใจ อีกอย่างคุณวันเองก็น่าจะสำนึกผิดแล้ว เราอย่าไปถือโทษโกรธเธอให้กลายเป็นเวรกรรมต่อกันเลยนะคะ
สำหรับคนอย่างวันดีแล้วเธอขอจะเจอแค่เพียงชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้นก็พอเรื่องอื่นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเวรกรรมแล้วว่ามันจะคืนสนองตอบอีกฝ่ายในวันเวลาไหนส่วนเธอกับอีกฝ่ายก็ขอให้จบกันเพียงเท่านี้เธอไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมเพราะกลัวว่าสิ่งเหล่านี้มันจะตกไปถึงลูก
พี่ รักพรนะ
มันเป็นคำบอกรักที่แสนเรียบง่ายแต่กลับอัดแน่นไปด้วยความอ่อนหวานอย่างถึงที่สุดสำหรับเขาแล้วมันจะต้องเป็นคนตรงหน้าคนนี้คนเดียวเท่านั้นที่ทำให้เขารู้สึกแบบนี้ด้วยได้เธอทำให้บ้านเป็นบ้านอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนทำให้เขารู้สึกอบอุ่นหัวใจทุกครั้งที่ได้รู้ว่ามีใครสักคนที่กำลังเฝ้ารอให้เขากลับมาทานข้าวเย็นด้วยก่อนจะเข้านอนไปพร้อมกันซึ่งเขาไม่ต้องมีทุกสิ่งเลยก็ได้ขอแค่มีเธอกับลูกเท่านั้นชีวิตก็มีความสุขมากแล้วและจากนี้เขาจะรักและดูแลเธอให้ดีจะไม่ยอมให้ใครหรืออะไรมาทำลายรอยยิ้มที่แสนน่ารักนี้ไปได้และทั้งหมดนี้คือคำสัญญาของผู้ชายที่ชื่อปรัชคนธรรมดาที่รักเธอหมดหัวใจ
พรก็รักคุณปรัชค่ะ รักมากด้วย
รักของเธออาจไม่ได้ดีพร้อมเหมือนใครๆแต่หากเขาให้โอกาสเธอจะเป็นคนรักที่ดีเป็นแม่ที่น่ารักของเขาและลูกและที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือเธอจะรักแค่เขาคนเดียวตลอดไป หลังจากนั้นไม่กี่เดือนพรพิรุณก็ให้กำเนิดลูกสาวที่น่ารักแก่ครอบครัวแน่นอนว่าการมาเกิดของหนูน้อยฉัตรแก้วนั้นสร้างความสุขให้กับทุกๆคนในครอบครัวเป็นอย่างมากโดยเฉพาะปู่ที่ติดหลานซะยิ่งกว่าใครเพราะอีกฝ่ายหน้าเหมือนท่านราวกับฝาแฝดซึ่งก็เหมือนว่าหนูน้อยจะติดปู่เช่นกันเพราะอีกฝ่ายเอาใจเก่งมากกว่าทุกคน วางแกลงบ้างเถอะคุณเล่นอุ้มมาทั้งวันแล้วไม่เมื่อยบ้างเหรอคะ เดี๋ยวกอดเดี๋ยวหอมกันทั้งวันจนนางเวียนหัวไปหมดมาถึงนาทีนี้หากหลานจะติดมือนางก็ไม่แปลกใจจริงๆเพราะปู่เล่นอุ้มไม่ยอมปล่อยใครอยากอุ้มก็ต้องรอไปก่อนเพราะพ่อคุณยังไม่คิดจะวางหลานลงง่ายๆในตอนนี้ขนาดนางเองยังต้องขอแล้วขออีกพ่อกับแม่หลานนั้นลืมไปได้เลย
ก็หลานชอบไม่เชื่อคุณลองดูนะ
ชายชราไม่ว่าเปล่าแต่เลือกที่จะค่อยๆวางแก้วตาดวงใจลงเบาๆที่ข้างกายผู้เป็นแม่แต่เพียงไม่ถึงสามวินาทีเท่านั้นเสียงร้องดังสนั่นก็เกิดขึ้นราวกับหนูน้อยจะสัมผัสได้ว่าตนเองนั้นอยู่ห่างกอดอุ่นๆของผู้เป็นปู่ก็ไม่ผิด
โอ้โอ้ไม่ร้องนะครับคนสวยของปู่เดี๋ยวปู่อุ้มหนูฉัดเองน่ารักขนาดนี้ให้ปู่อุ้มทั้งชีวิตยังได้เลย
ภาพนั้นทำให้ใครที่ได้เห็นเป็นต้องอดยิ้มไม่ได้โดยเฉพาะพรพิรุณที่ตอนนี้ได้กลายมาเป็นคนโปรดอีกคนของพ่อสามีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาจเพราะเธอเป็นคนว่าง่ายท่านถึงได้เอ็นดูในที่สุดต่างจากลูกชายที่ทุกวันนี้แทบไม่ได้รับความสนใจจากพ่อแท้ๆของตัวเองเพราะท่านเอาแต่ไปดูแลลูกกับเมียเขาจนหมด
ง่วงก็นอนได้เลยนะลูกหนูพรเดี๋ยวทางนี้พ่อดูให้เอง
หญิงสาวยิ้มรับด้วยความขอบคุณก่อนจะค่อยๆหลับตาลงอย่างวางใจเพราะเชื่อว่าทุกคนจะช่วยดูแลลูกสาวของเธอได้ ตื่นขึ้นมาอีกครั้งเธอก็พบกับสามีที่เพิ่งจะกลับจากสาสางงานในไร่แน่นอนว่าภาพของปรัชที่กำลังนั่งกล่อมลูกอยู่นั้นเป็นภาพที่เธออยากเห็นไปทั้งชีวิตที่เหลืออยู่เหลือเกินเขาไม่เพียงแต่ดูแลเธอเป็นอย่างดีเท่านั้นแต่ยังทำทุกๆทางให้เธอได้มั่นใจว่าไม่ว่าอนาคตจะต้องเจอกับเรื่องอะไรเธอจะมีเขาคอยเดินเคียงข้างกันไปจนสุดปลายทางอย่างแน่นอนแล้วแบบนี้จะไม่ให้เธอรักผู้ชายคนนี้จนหมดหัวใจได้อย่างไรไหวเขาเป็นรักแรกและรักสุดท้ายของเธอ
เหนื่อยไหมคะพี่ปรัช พรบอกให้กลับไปนอนที่บ้านก็ไม่เชื่อ ที่นี่ให้พยาบาลช่วยดูก็ได้ค่ะ
ตลอดหลายเดือนมานี้เขาต้องทำงานหนักมากขึ้นเพราะพ่อกับแม่ปักหลักไม่ยอมกลับนั่นเลยทำให้งานต่างๆของพวกท่านที่กรุงเทพเขาจำต้องรับผิดชอบแทนแทบจะทั้งหมดเธอเห็นเขาเหนื่อยอยู่ทุกวันแต่ก็ยังเผื่อเวลามาดูแลเธอกับลูกได้อีกไม่รู้ว่าจะทำให้เธอรักไปถึงไหน
ไม่เอาครับพี่อยากนอนกอดพรกับลูกมากกว่า ให้พี่นอนที่นี่ด้วยคนนะครับ
ต่อให้ที่บ้านจะมีเตียงที่นุ่มและนอนสบายแค่ไหนหากไม่มีเธอกับลูกคืนนี้เขาคงนอนไม่หลับอยู่ดีเขาอยากอยู่ใกล้สองแม่ลูกอยากเห็นด้วยตาว่าเธอกับยายหนูปลอดภัยในส่วนเขานั้นเหนื่อยแค่นี้ถือว่าสบายมากเพื่อครอบครัวแล้วให้เหนื่อยมากกว่านี้เขาก็ยอม
ขอบคุณนะคะ ที่รักและดูแลพรดีแบบนี้ พรไม่รู้จะตอบแทนพี่ปรัชยังไงถึงจะมากพอ
แม้เขาจะไม่เคยพูดแต่เธอรู้ตัวเองดีว่าไม่มีอะไรเหมาะสมและคู่ควรกับเขาเลยสักอย่างต่อให้จะพยายามแค่ไหนสุดท้ายความแตกต่างระหว่างกันมันก็ทำให้เธออดที่จะรู้สึกผิดไม่ได้ที่ตัวเองไม่ได้ดีพอที่จะยืนเคียงข้างเขาอย่างภาคภูมิกลับกันลองถ้าเขาได้เจอคนที่เหมาะสมมากกว่าบางทีชีวิตของเขาอาจจะสมบูรณ์มากกว่านี้ทุกวันนี้เธอก็ยังมีความคิดเช่นนั้นอยู่แม้ว่าเขาจะพร่ำบอกกันอยู่เสมอว่าสำหรับเขาแล้วเธอเป็นเธอเหมือนอย่างทุกวันนี้มันก็ดีมากแล้วและเขาไม่หวังให้เธอเป็นอะไรที่มากกว่านี้แล้วจริงๆ
พูดอะไรแบบนั้นครับ พี่บอกแล้วไงว่าสำหรับพี่ขอแค่มีพรกับลูกแค่นั้นมันก็เกินพอแล้ว หรือพรไม่อยากอยู่กับพี่แล้ว
แน่นอนว่าเธออยากแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะสามารถทำแบบนั้นไปได้อีกนานแค่ไหนเพราะสถานะที่ไม่ชัดเจนไหนจะการต้องตอบคำถามคนอื่นๆว่าเธอเป็นใครในชีวิตเขานั่นอีกแม้จะไม่ได้หวังให้เขามาทำอะไรต่อมีอะไรให้ถูกต้องแต่ก็รู้สึกกระดากปากทุกครั้งที่ต้องตอบคำถามของคนอื่นๆว่าท้ายที่สุดแล้วเธอเป็นใครอยู่ในสถานะไหนของชีวิตเขากันแน่
รอยายหนูครบสามเดือนเมื่อไหร่ เราแต่งงานกันนะ
กระทั่งความมั่นใจต่อบางสิ่งกำเริบชายหนุ่มก็ตัดสินใจเอ่ยบางสิ่งออกมาด้วยท่าทีที่มั่นใจมากกว่าครั้งไหนๆและเขาก็เชื่อด้วยว่าตัวเองจะเป็นทั้งสามีและพ่อที่ดีให้กับครอบครัวเล็กๆนี้ของตัวเองได้
พี่ปรัด
เป็นอีกครั้งแล้วที่ประโยคของเขาทำให้เธอตกใจจนพูดไม่ออกไม่คิดไม่ฝันด้วยซ้ำว่ามันจะมีวันนี้วันที่เขามาขอแต่งงานเธอคิดแต่เพียงว่าแค่นี้มันก็มีความสุขมากแล้วไม่จำเป็นเลยสักนิดที่เขาจะทำอะไรให้เธอไปมากกว่านี้แต่เขาก็ยังทำ
ห้ามปฏิเสธด้วยพี่กับพ่อเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมหมดแล้ว นะครับแต่งงานกับพี่นะ
เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่เธอได้แต่ปล่อยให้น้ำตาไหลรินอย่างหักห้ามใจไม่อยู่
แต่งค่ะ ให้พรอยู่กับพี่ปรัดนะคะ พรสัญญาว่า จะเป็นเมียที่ดีของพี่ เป็นแม่ที่น่ารักของลูก
หรือถ้าอะไรที่เขาเห็นว่าเธอสมควรจะเปลี่ยนเธอก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงให้ขอแค่ให้เธอได้มีโอกาสอยู่กับเขากับลูกเท่านั้นก็พอแล้ว
ที่พรเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็ดีมากแล้วครับ จากนี้ต่อไปหนูไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อพี่หรือเพื่อใครทั้งนั้น พี่รักหนูที่เป็นแบบนี้ และจะรักแค่หนูตลอดไปด้วย
ไม่มีอะไรที่เขาจะมั่นใจเท่ากับเรื่องนี้อีกแล้วสำหรับเขาแล้วผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่เพราะเธอเป็นเธอมันถึงทำให้เขามีความสุขและเขาสัญญาว่าจะนำความสุขที่มีนี้ไปทำให้ครอบครัวมีแต่เรื่องราวดีๆพรพิรณคงไม่มีวันรู้ตัวหรอกว่าเธอเข้ามาทำให้ชีวิตของเขาเจอแต่เรื่องราวดีๆมากแค่ไหนแต่เขาจะไม่บอกให้เธอรู้ด้วยคำพูดแต่จะทำให้เธอเห็นเองว่าเธอคือคนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เหมาะสมกับเขาทุกอย่างเผลอๆอาจจะเป็นเขาเสียด้วยซ้ำที่ไม่คู่ควรกับความน่ารักใจดีของเธอจะทำมันด้วยหัวใจที่จะมั่นคงแค่เธอคนเดียวตลอดไป เรื่องราวของเธอเริ่มต้นจากสิ่งที่เธอไม่ได้ยินยอมพร้อมใจจะทำตั้งแต่แรกและเพราะไม่ต้องการเอาตัวเองไปเร่ขายเพื่อใช้หนี้แทนพ่อแก้วตาจึงเลือกทางเดินใหม่ให้ตัวเองนั่นคือการหนีออกจากบ้านด้วยการรับข้อเสนอบางอย่างจากเพื่อนข้อเสนอที่มันทำให้ชีวิตของเธอต้องมีจุดจบไม่ต่างอะไรกับลูกพี่ลูกน้องของตัวเอง
เตรียมตัวให้พร้อมวันนี้นายจะเข้ามาตรวจสินค้าด้วยตัวเอง
หนึ่งในคนที่จับเธอมาขังเพื่อรอวันนำออกไปส่งต่อให้กับลูกค้าที่มีเงินมากพอส่งผลให้ดวงตาคู่สวยเอ่อล้นไปด้วยหยาดน้ำตาเพราะความไว้ใจเพื่อนเลยทำให้เธอถูกหลอกมาไกลถึงฮ่องกงทั้งหมดนี้คงเป็นเวรกรรมที่เธอทิ้งให้พรพิรุณต้องรับเคราะห์แทนตัวเองไม่ผิดแน่แต่จะโทษใครได้ในเมื่อเธอซื่อเองหลงคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเธอให้ดีขึ้นทว่าความจริงนั้นทุกอย่างมันกลับผิดแผนไปหมด
ออกไป
เสียงก้องกังวานของใครบางคนที่ดังขึ้นส่งผลให้ดวงตาคู่สวยค่อยๆเงยขึ้นก่อนที่มันจะเบิกกว้างขึ้นด้วยความตกใจ
พี่ปรง
ไม่ผิดแน่หน้าตาแบบนี้จะเป็นคนอื่นไปไม่ได้แต่ว่าทำไมเขาถึง
เกรงว่าฉันจะไม่ใช่คนที่เธอเรียกหา ขึ้นไปนอนที่เตียง
เขาตวาดตอบก่อนจะกระชากต้นแขนของเธอเข้าหาตัวอย่างแรงและยังไม่ทันจะได้อ้าปากพูดอะไรออกไปร่างของเธอก็ถูกเหวี่ยงลงบนเตียงพร้อมๆกับเขาที่ขยับตามลงมา
พี่
กระทั่งเมื่อเขาทำบางสิ่งก็เป็นเธอที่ร้องประท้วงขึ้นทั้งน้ำตาด้วยไม่คิดว่าคนในอดีตของตัวเองผู้ชายที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นคนอบอุ่นที่สุดในโลกเบี้ยวๆของเธอนั้นจะกลายเป็นคนเย็นชาได้ถึงเพียงนี้เกิดอะไรขึ้นอะไรกันที่มันเปลี่ยนเขาคนนั้นให้กลายเป็นอีกคนแบบนี้
อดทนหน่อย เพราะจากนี้ไปมันคืองานของเธอ
และเขาจะสอนให้เธอได้เรียนรู้ว่าการทำร้ายใครสักคนจนใจสลายนั้นจะมีจุดจบเช่นไรจากนี้จะไม่มีไอ้ปรุงคนเดิมอีกแล้วจะมีก็แต่เขาที่จะให้บทเรียนหล่อนให้รู้ซึ้งจนแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ไปเลย ติดตามภาคต่อได้เร็วๆนี้ในเรื่องเล่ห์ร้ายตราบาปมาร ก็จบไปอีกเรื่องแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องสั้นของพวงชมพูหวังว่าแฟนๆจะชอบนิยายเรื่องนี้ของพวงกันนะคะและถ้าชอบอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนิยายเรื่องต่อๆไปของเราจ้า